ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับเรานะครับปีเตอร์วันนี้ไปกินเหล้าไหมนะครับอยู่กับเกม Ragnarok Classic เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ดันเคนั่นเองนะครับอ่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าอันนี้คือผมไม่ได้มาเก็บเลเวลนะครับอ่าเดี๋ยวขอ buff ก่อนผมจะมารีวิวเอาอะไรเหรอโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวการ์ดใบนี้นะครับตะกี้เขา เอ บี ให้เราแล้วพอดีว่าเรามายืนอยู่นานนะครับแล้วเขาอาจจะเห็นว่าเราไม่ไปตีมอนสักทีนะครับผมจะมารีวิวนี่ครับนี่ การ์ดใบนี้เลย TENGU นะครับอ่าผมจะอ่านความสามารถของการ์ดใบนี้ให้ฟังก่อนละกันการ์ดใบนี้นะครับทำให้มีโอกาสได้รับไอเทมประเภทฟื้นพลังนะครับเมื่อกำจัด monster จะใส่กับประดับนะครับนั่นก็คือไอ TENGU เนี่ยมันจะคือมันจะอยู่ใน map ของ Amatsu นั่นเองครับก็คือเป็น map ใหม่นะครับสำหรับตอนนี้นะครับตอนนี้ map ใหม่นะครับจะมี Amatsu กับคุณลุ้นนะครับอ่าส่วนผมก็ได้การ์ด TENGU มาจากพี่อะตอมนะครับเขาให้ผมมารีวิวนะครับก็การ์ดใบนี้นะครับทำให้มีโอกาสได้รับไอเทมประเภทฟื้นพลังนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการฟื้นพลังทั้งหมดครับอ่ะเดี๋ยวครับไอเคเดินตาม ก็ไม่ว่าจะเป็นยาปั๊มเลือดอาชีตคือของทุกอย่างครับที่เกี่ยวกับใช้การฟื้นฟูพลังครับก็น่าจะ drop ทุกอย่างเลยเดี๋ยวเรามา test ดูกันนะครับว่าโอกาสที่เราจะได้เนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับแล้วเราจะได้อะไรบ้างครับผมน่าจะใช้เวลาการ test ประมาณสามสิบนาทีนะครับแต่เดี๋ยวตอนตัดเป็นคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีให้นะครับเพื่อความรวดเร็วพี่ๆทุกคนอาจจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนว่าเนี่ยตอนนี้ไอเทมที่ผมใช้เพิ่มเลือดอ่ะเห็นไหมคือมีปลาอันนี้คืออ่ะเดี๋ยวกดไปให้หมดเลยแล้วกันจะได้เหลือแค่ปลาอันเดียวกับอ่าอาหารของไอ้เจ้า บุญมีนะครับกดให้หมดเลยไม่เป็นไรครับนี่เห็นไหมคือเหลือแค่ปลาเดียวนะเอาครับเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ยังไม่ drop เลยนะครับตอนนี้ ทำไมผมถึงไม่ไปตีตัวมอนตายง่ายๆนะครับมันผมคิดว่าไอเคมอนมันเยอะอะแล้วก็เรามีเคลือบด้วยนะครับก็จบมอนไวในระดับหนึ่ง ยังไร้วี่แววอยู่นะครับ ไม่มาเลยว่ะ <laughs> เฮ้ย มัน drop จริงไหมวะเนี่ย หรือว่าเราใส่แค่ข้างเดียวหรอ มันต้องหล่นสักชิ้นมั้งดิจริงๆอ่ะ เดี๋ยวต้องลองต่อไปนะครับ แต่มันไม่มาเลยว่ะ เดี๋ยวเราดูได้ครับว่าเราตีไปกี่ตัวแล้ว ต้องเทียบจากหนังจระเข้ครับ ตายไอ้สัตว์เอ้ยห้าเปอร์กูอ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัว test ดีกว่านะครับผมว่ามันลองไปตัวที่แบบตีตายง่ายๆเดี๋ยวนะครับลอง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 ย้ายนะครับลองไปออกดีกว่าออกธรรมดาอ่ะออก dungeon อันนี้น่าจะไม่มีคนนี่นี่นี่ ขวดนมนี่ไม่เกี่ยวครับ อันนี้เรามา test ตัวที่จบมอนไวเลยนะจะได้ดูว่าโอกาส drop มันเยอะไหม อ่ะกล้วยนี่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 เอ้ยกล้วยมันก็ drop จากลิงปะวะไม่น่าใช่ โอ้ทุกคน เราตีไปประมาณ สิบนาทีนะครับตอนนี้ อ๋อตกแล้วครับนี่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  อ่าตกเป็นเค้กครับโอ้โห ใช้เวลาไปประมาณ ประมาณสิบห้านาทีได้ครับมันถึงตกอ่ะ เพื่อนๆพี่ๆลองพิลองพิจารณาเอานะครับว่ามันดีหรือไม่ดีการ์ดใบนี้ อ่าตกอีกแล้วตกอีกแล้วสองชิ้นแล้วครับประมาณสิบเจ็ดนาที ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ตาลายอ๋อนี่นี่ drop อีกแล้ว drop อีกแล้วนี่สามชิ้นแล้วครับแต่ที่ผมไป test ดูอ่ะมันมี drop red ด้วยนะ red เป็นขวดเลยอ่ะ ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละครับ มันโอกาส drop มันน้อยแต่อาจใส่ถ้าใส่สองข้างอาจจะช่วยก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากลับดีกว่าเราตีมาประมาณสามสิบนาทีได้ครับก็มาดูว่าอ่าการ์ดใบนี้นี่เปิดอีกรอบนึงครับ TENGU นี่ครับ TENGU การ์ดนะครับโอกาส drop ของมันคือ <laughs> ได้เค้กมาสามก้อนนะครับครึ่งชั่วโมงก็เพื่อนๆลองก็ลองลองพิจารณาดูครับว่าการ์ดใบนี้เป็นอย่างไรนะครับอันนี้ส่วนตัวผมผมมาลอง test ให้ดูนะครับเพราะว่าเห็นมันเป็นการ์ดจาก map ใหม่นั่นเองหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักก็มีประมาณนี้นะครับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายฟิว
ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม